ตามอยู่นะขอดูมาเจ๊เจ๊
มาจะลุยหู้แหละ
บรรยากาศฝนตกเนาะพี่น้องเนาะบรรยาฝนตกจึงเฮ็ดให้อ่าพวกเราได้มาพบมาพ้อกันพี่น้องถ้าฝนบ่ตกก็คือสิบ่บ่ได้มาเจอกันพรหมลิขิตมื้อนี้เป็นพรหมลิขิต
กำลังแกงเนาะเด้อพี่น้อง
อืม กำลังสิแกงหน่อไม้
ฝนตกไปใส่บ่ได้กำลังแกงหน่อไม้กินแลง
ฝนมาอีกแล้ว
นางอีกน้ำนึงคนน้องมัน แล้วค่อยเอายานางใส่
อืม ฝนมาแล้ว
ฝนตกได้จังมื้อหลายสองสองมื้อสองคืนแล้ว
สองมื้อมื้อที่สามแล้วเนี่ย
นี่ก็สองคืนแล้ว
นี่ถูกฮัลโหลออกแยกตัวละ
อืมแล้วนั่นก็ได้
แต่เชื่อเด้
อืม เทออก เทออกแล้วก็ได้ละ แล้วก็เอาน้ำยานางใส่บัดนี้
เบิ่งไอ้ฟาร์มยกอันนี้ไปทิ่มก่อน มันสิเต็ม แต่ละพูดน้องมันเอาอันนั้นคนนี้นะ
เอาใช่บ่
อืม
ลองได้เลยบ่
อืมพอกลงเลย เอาจองพูดเอาวันข้าวเบื่อหันลง จองเดี๋ยวปะจองอยู่ใช่ไหม
ได้ละ
อืมนั่นละ
จองพี่น้องมันคนเอาน้องมันทิ่มพี่
อาจจะบ่พี่ฝ
อืม
เอาความปรุงนะ
บ่ปลุกไว้ก่อนจังนั้นค่อยปรุง
เอาเฮ็ดซาฟาร์มเป่าไฟเก่งอยู่ดอกเจ้าแก้มปุ้งปุ้งอะ <laughs> แก้มปุ้งปุ้งเวลาเพิ่นเป่าไฟ <laughs> แก้มปุ้งปุ้งหน้ามนๆแล้วเนาะเจ้าน้อยท่านรุ่นหวย ซื้อหวยทิ่มไว้แล้ว
ไปลุ้นอยู่ใส่สัญญาณบ่มี
สัญญาณก็บ่มีเนาะ
จังน้อยจังน้อยเอาไปหาเบิ่งเอาไปวนเมื่อกี้เอาไปหั่น
บ่แล้วให้มันลุ้นไปโอ้ป่าไว้หั่นไปเบิ่งแล้วมันบ่ถึกเลยเจ็บใจเด้
คันถึงเราก็ไปเอาบ่ได้บ่แม่นลอยน้ำไป
อ้าวมันมันโอนมาให้เองเนาะว่าเขาซื้ออยู่แอปนั้น
ถึกแล้วมันก็โอนมาให้บ่ได้ซื้อเจ้าเจ้าไปซื้อตอนใดเพิ่น
นั่งเฝ้าแกงหน่อไม้
อ่าเพิ่นไปซื้อ
หน่อไม้ยามแลง
เจ้าซื้อตอนใดเลขเจ้าไปลุ้น
บ่ได้ซื้อรุ่นน้ำเจ้า
ก็บ่ได้ซื้อ
รู้สึกว่าไปซื้อแล้วนะ
ลุ้นนำน้องมันเนาะ
นี่แกงหน่อไม้ยามแลงเฮาพี่น้อง นี่แซ่บๆมื้อนี้
ว่าคันสิไปก็ประมาณ
อยู่ไร่อยู่นาคือเก่ามื้อนี้
อยู่เฮือน
อยู่เรือนเนาะ อยู่เรือนคือเก่า
ประมาณฮอดยามเราเก็บบางเดยเก็บกิ่งก่อนสิได้ไป มันบ่มีเงินไป
อ๋อพรรษาแล้ว
ไปไสบ่มีเงินไป
ไปไทยนะ
ว่าสิไปไทยไปลิ้นอยู่ไทยหั้น
ว่าสิไปไทยไปเล่นไทย
แม่น
บ่มีเงินไป
มันบ่มีจักกีบไป
ถ้าเก็บขิงก่อน
แม่นถ้าเก็บกิ่งเก็บบางเดยก่อน
โอ้เก็บขิงเก็บมังเดือนกับปีหน้าพู้นแหล้ว
คันถ้าอ้ายกับเอื้อยกับน้องคันสิไปก็ไปก่อน
อยาก อยากไปเดือนนี้เดือนหน้านี่นะ
น้องมันรวยแล้วปีเนี้ย น้องมันโบกิน
คันสิไปก็ไปสามคนก่อนเราเอาไว้ข้างหน้าเอาข้างนี้บ่มีเงินบ่มี
บ่ได้ไปดูดวงมาปีนี้
บ่คักแหล้วเบิ่นโตบ่ได้ไปนำ
ใส่เลยเนาะ
อืม
จั่งว่าให้คักแฮงบ่ล่ะวะ
ได้ไปดูดวง
ไปดูดวงอยู่ไส
โอ้ยไปฟังเข้าตัวหันบ่ต้องไป
ดู
มาคิดอกคิดอ้างแล้วบ่ได้เสียข้อเสียเข็นเพราะว่า เขาทวงหลาย โอ้ เจ้าเป็นนั่นเป็นนี่เด้อ เจ้าต้องเฮ็ดภายในมื้อนั้นมื้อนี้เพราะว่า
อืมกินหนัก
ตายกูบัดนี้เออคิดนั่งคิดนอนฝันแล้วบัดนี้
บ่เฮ็ดกูกะ
อุกใจแล้วบัดนี้
บ่เฮ็ดกูกะคือสิมีว่ามีเว้นเฮ็ดกูก็บ่มีเงินพุ่นเด้อ
อืม
และ
เอ้ยฟาร์มบ่เคยเบิ่งดวงอีกเลย ตั้งแต่เอ้ยฟาร์มปี2019เอ้ยฟาร์มได้ 19ปี
อายตั้งแต่เกิดมาบ่เคยเบิ่งเลยอาย
เราก็คือกันเลย
บ่คิดอยากเบิ่งเลย
ค่อยเบิ่งเทื่อน้าออนไลน์เสือแต่ยังบ่เคยเบิ่งตัว
มีแต่ใช้ชีวิตให้มีสติก็พอ
แม่นจั่งซั้นมีสติทุกบาทก้าวก็พอแล้ว
มีมีสติในการปากการเว้าการ
ป่ะ โอ้ยแป๊บ
พูดการจาอันนี้
คันคันคันถ้าว่าได้ไปเบิ่งไปเบิ่งนำครูเอา
ป่ะไอ้เก้าหมั่งก็ได้ ก็ได้จุอยู่ก็
ไปหาเนื้อคู่เอาเนาะ
หลังนี้คือเอาแหละ
แม่น
คันได้เบิ่งเดี๋ยวได้ซิมมาก่อนค่อยว่าต้องได้เติมปลาแดกอีกเด้นี่
เอ้าตัวเองว่าแสบแล้วฝีมือแสบแล้ว
ไอ้คันสิไปเบิ่งอะน่ะไปหาอาจารย์น่ะ เอาเงินให้เลาเดี๋ยวนี้นึง
เติมปลาแดกอีก
แล้วก็บอกเลาว่าจักหน่อยข้อยสิเอาคนนั้นคนนี้เด้อเจ้าไปตั๋วให้ข้อยเด้สิเลาก็ตั๋วให้แล้วบัดนี้น่ะ
อืม
เราก็พาผู้สาวเราไปนำแล้วให้เราตั๋วให้เราสร้างคอนเทนต์เอาเองนะที่จริงแล้วเขาเจ้าก็บ่ได้ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นดอก
เจ้าต้องคนเกิดมาคู่กัน
ฮะ
แม่นก็เราเองตั๋วเอาเองเลย
ถ้าเจ้าบ่เอาคนนี้แล้วเทื่อหน้าเจ้าจะส่งคู่แท้บ่เจอแล้ว
อืม
ตัวผู้สาวซ่องจิตซ่องใจแล้วได้ปะนี่
สมมุตินะ แม่น
เนื้อคู่เจ้าเนื้อคู่เจ้าสิไกลสิไกลอย่างนั้นนี่มานำเจ้านี่พ่ะ
อืม
สมมุติสมมุติแบบเฮาเฮากับน้องมันน่ะ
บ่
เออ
แล้วเอาเงินไปให้ลาวก่อนแล้วจังน้อยค่อยพาผู้สาวนี่มาเจ้าต้องตัวค่อยเด้อสินะ
เออ
ไปสร้างคอนเทนต์เอาเลยนะไปฮอดเราก็เว้าตัวบัดนี้นะ
บ่บางบางเทื่อเราก็บ่
ตักอีก เอาถ้วย
บางเทื่อเราก็บ่ตั๋วเพราะว่าอัน
ตักอีก
เราย้านเราตั๋วแล้วบ่ศักดิ์สิทธิ์เด้เทื่อต่อไปน่ะเราก็บ่กล้าตั๋ว
เอาถ้าเอาเงินให้เราก่อนบางทีเราก็สิเอาไว้
คุยกันไว้ก่อนนะ
แม่นแต่ว่า
โอ้ทำไม่ได้จริงๆว่ะ
แต่ว่าบางเทื่อเขาถือเด็ดพวกถือแท้ๆหั้นน่ะเขาบ่ตั๋ว
ต้องไปต้องต้องไปจ้างหมอดูเก้เนาะ
ส่วนหลาย แม่นต้องไปจ้าง <laughs> หมอดูขี้ตั๋วหั้น
เออหมอดูหมอดูเก้บ่ได้เป็นดวงเป็นหยังเลยให้เขาช่วยผมหน่อยเนาะ
Về số nhà thờ vừa
เดี๋ยวผมแจ้งค่าน้ำคุณ เอาเดี๋ยวนี้
โอ้โห แกงหน่อไม้เด้อ นี่แซ่บๆแกงหน่อไม้ยามแลง
ไปเสิร์ฟเลย
นี่แกงใส่ผักคะใส่ผักอ่ากระแยงเนาะพี่น้องเนาะนี่
เจอคนใด
โอ้โห
โปะก่อนเนาะเออโปะก่อนเนาะนั่นน่ะ
ว้าว แซ่บๆ
ผู้ใดอยู่ที่นี่
ไก่ยามแล้วบ่
ไกยามละ
นี่เอานี่ไปนี่
ยามนี้ ยามนี้เลยที่ยามฝนตกนี่นะปูยังค่อยออกนะ
งานไหน
เล่าแหงใจคือจังปืน
ไป
ไป ยันหาง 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 โอ้ กินข้าวเด้อ เอายับไปพุ่นนะพี่นวลตัวอืมยับไปพุ่นจังหน่อย เก็บตั้งเก็บเก้าอี้มาน้องมัน
บ่เอาไปกินอยู่ในเฮือนดิ
เก็บตั้งมา
เอาไปกินในเฮือนบ่ถ้าเอาตั้ง
ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องนี่ข้าวเจ้าก็มีข้าวเหนียวก็มี นี่ โอเค แล้วจังใส่แนวไปปัดเรากินเอาก็ได้ มาน้องมัดมานั่ง
มา มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเล็กนำกันเด้อ
มาเด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อ
กินแกงหน่อไม้
มื้อนี้เป็นมื้อที่พิเศษน้องมั่นกับน้องคนตัวมากินข้าวแลงนำปกติบ่ได้เจอกันแบบนี้ง่ายๆนะครับบ่มีงานน้องคนตัว
แม่นเล็บน้ำท่วมไปใช้บ่ได้กันมาบ่ได้มาเจอ
ก็
เอ่อมื้อนี้ละไฟดับ
กัน
ก็
ฝนตกอื้อก็เลยมาเจอกัน
ก็กูบ่เจอเลย
ได้อย่างนี้เนี่ยต้องให้เป้
แซ่บได้อคนตัวนะ
เอามา
เจ้าลองซีมเบิ่งถ้าจางๆอยู่แล้วไปเอาเกลือมาใส่ได้
ปั่นข้าวเหนียวหรือเอาข้าวเจ้าหน่อยมัน
อืมจัง
ปั่นข้าวเหนียว
อุ้ย แถมเส้นดำมาด้วย
นี่ฮะน้องมัน
บ้านพี่ไม่กินข้าวเจ้า เส้นผม
อีแม่หุ้งเขามีเส้นดำตลอด
พอละ อ้าว ไอ้ฟ้ามสิเอาบอกค่อยเอาที่เดียวก่อน
นี่ใส่เหล่าตะวันจ้าค่ะเยอะ
เอ้า ได้ยินว่าข้าวเจ้า
ที่ย่างป่า
เอาข้าวเหนียวกินกับบนตู้ฮะ
เออมาเอามาก่อนนะ
อืม
เอา
มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกันเด้อ คักขนาดเลยได้กินผักคะ
อืม
เนาะ
แม่นข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ
ว่าตัวก็กินบ่ผักอันนี้เนาะ
กินว่าข้าวเหนียวฮ้อนผักอันนั้นแหละเออ
เดี๋ยวจะแกะแต่จังแทงโจ้เป็นยังไงฮะ
แกง
อืม
แกงนอกก็แซ่บได้กินนำคนหัวใจอีกก็แซ่บหลายแล้วนี่นะ
ผักกาเฮือนน้องมันเด้นี่
แกงนอกก็แซ่บได้กินกับคนหูใจแห้งแซ่บเนาะเพิ่นตัวเนาะ
แม่น
ก็เต้นหนังโจในเกมนี้นั่งหนังออยดีเดียวนั่งมันทองไป
เตี้ยนะเตี้ยนะ
เตีย
เออเบียร์นะ
ยิ้มช่วย
ตัวมันพักอยากคุยวันอย่างนั้นอย่างนั้นแต่หนูเพื่อนคุยละ
อืมได้มื้อแล้วเราไปอั่นเก็บฮอดกินอยู่นาเนาะ
อืม นี่อาหารเรา
คักหั้นแหล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหล้วเบิ่งโต
ไปมื้ออื่นเลยเนาะ
เออไปใส่
แต่ว่าข้าม
เออไป
บ่ได้ไปใส่บ่ได้ก็
ห้วยบ่ได้
บ่ไปทางหนองมันโอ้ไปทางหนองหนองมันบนโตย่างมาได้ทางนั้นน่ะ
ไหน
ได้
อ่า
หมดตัวก็ย่างข้ามมันป้าไม่ซักเข้าได้มา
ก็ก่อนมาก่อนให้ฟังมาหาช่วง
อืมหิวเหี่ยวไม่ใส่เตาอย่างเดียว
เข้ามาทางเฮือนนั่นไอ้นูน่ะ
อืมเจ้าหันไปอะ
ตอนทางนี้ก็ต้องข้ามนำมือขนาดก็เอารถไปปะอยู่เงินเราแล้วก็ย่างข้ามไปเลย
ผมไม่หายตาเนี่ยนั่นก็
อืมแซ่บ
มันก็มี
เห็นสร้างไว้ก็แซ่บคือกันแหละมีแม็กซี่มีเครื่องครบนะ
อืมก้อยหอยเนาะ
ม่วน
คักอยู่วะ
อะเจ้ากินของค่อยละ
แม่นเนาะ
แซ่บบ่น้องมัน
แพ้เฮ้ยลืมก่อนว่ะ
บ่กินโดนแล้วเนาะพ่อแม่เพิ่นโตติดใจแกงหน่อไม้อ้ายเนี่ยเขาเจ้าอยากกินอีก
เมื่อใดได้ยินข่าวว่าขึ้นไก่จมหาแต่เลืออัน
หน่อไม้แบบ
น้องน้อย
แต่เก่าก็เจ้าสิแกงแต่ธรรมดาบ่เคยแกงไปเลยเนาะ
แม่น
ก็จะบอกว่าเราไปซื้ออันนั้นฟัง
ผักกะแยง
รอยางอันนั้นนะ
ผักกะแยง
ตอนย่างเหรอ
เอาไว้ได้ขึ้นไปเถอะหน้ามาเตรียมไปแกงปันเขาเจ้ากิน
มันซอกยากนะอยู่ตลาดสยามนางคักอันนั้นน่ะเบิ่งมือไอ้ฟ้านไปเลือแต่มัดเดียว
มาคือมาข้ามข้ามแล้ว
บ่ค่อยมีคนกู้
แล้วมันจะมากันสองแกะหลังข้ามนะ
ออกเองออกตามตรงหน้าเลย
อืมไปแล้วกันสอง
เราเราเก็บ
อยู่บ้านเราออกเองเลย
เก็บมาปลูกอยู่บ้านเราก็ได้อยู่บ่เนาะ
ได้ครับเอามาปลูก อันในผักกะแยงของอ้ายอ้ายบ่ได้ไปทิ่มโคเสนาลงเบิ่งหมดเลยเด้กินหมดเลยเด้ผักกะแยงแห้ง
เอาเอาใช้
ปีหนึงพอดีกินหมด
ยามนี้บ่มีแล้วยามนี้นะพออีกจักหน่อย
อยู่ไส
หน้าตามเจ้านะ
เฮ้ยมีทุกยาม
มีเหรอ
อืมไถนามันก็ยังมีแล้ว
ตอนเกี่ยวข้าวหันมีได้ที่สุดนะเต็มทุ่งนาเลย
เกี่ยวข้าวแล้วตัวตัวอันตัวแห้งมันตัวอันมันแก่มันดอกสีแดงมันมีทุกยามปักกะแยงอยู่หั่นคันสิบ่มีก็แม่นยามแล้งๆช่วงเฮาไปแล้วบ่ตูน
อืม
เดือน4เดือน5เพราะว่าช่วงนั้นมัน มันแห้งหมดเด้
แม่นแหละ
แต่ว่าอยากกินก็ได้กิน เพราะว่ามันมีอัน
มันไม่เห็นเจือ
มันมีนาแซงเปียวอยู่นาแซงอัน ไทยบ้านดอนดูก็ได้
บ่ก่อนมันสิบ่มีนะมันบ่มีหน่อให้แกงยามนั้นน่ะ
อืม
อืมยังไม่ทุ่งกันเลย
บอก
อืมทำไมเอาไปยามนั้นก็ได้ออกแล้วเด็ก
อืม
เฮือนไอ้คุณก็ยังออกละ
อืมแกงหน่อไม้ยามแลงก็แซ่บคือกันเด้พี่น้องเอ้ย
มื้อมาไปลิ้นอยู่บ้านอ้ายนะเราวางแผนผิดนะคันว่าจั่งซั้นเราลงไปลิ้นอยู่ฝั่งก่อน
เสียดายเนาะบ่แวะไอ้เบนซ์เฮาไปพุ่นเลยก็ดีเนาะ
แม่นเราขึ้นมาจากมาแวะอ้ายเลยนะ
ไปเล่นบ้านอ้ายป้อนเล่นเบิดพาเสี่ยวมาเล่นบ้านอ้ายเลยก็ดีมื้อนั้นน่ะเฮาลงมาเวียงหั่นน่ะ
อืมมีบอลลิ้นอะค่ะ
อืมยังว่าก็เบิ่นโตอยู่บ่เล่นบ่เดียวเบิดยังว่าเมื่อพุ่นเลยแล้วก็แล้วเฮาก็สิได้ไปน้ำของอีก
แม่น
ไปหาไข่นกอยู่น้ำของอีก ไปหาบักพรไซอีกไปเทื่อหน้าก็บ่เห็นแล้วพรไซบ่อยู่แล้ว
มื้อมื้อนั้นมื้อนั้นเราไปหั้นเราได้ไปลิ้นอยู่ท่าแขกแล้วก็ไปลิ้นอยู่อั่นบ้านสามีซื่อๆนะ
อืมปากน้ำหินบูน
อืม
แซ่บมากเลยแกงหน่อไม้
มันจะตัดให้พวกเนี่ยตัดให้พวกเองมันมาก่อนนี่เป็นคนแล้วก็
กินแม่ผักค้าหันบ่ตัวฮูดกินรสฮูดกินแต่ใบมันเนาะ
เจียงยำ
แบบแก้แบบอืมก็หนยังไม่สนหนาทั่วซุยซุยไงไป
ต้นหมูหากินไหม
มื้อนั้นนะก็เคยกินตำต้นมื้อเราไปอั่นท่องเที่ยวมาหั้นนะ
กินหยัง
ตำต้นมีอั่นสาลีนำหั้นนะ
ตำต้น ต้นจิตแซ่บอยู่เลยเนาะเสียมันเค็มหน่อยหนึ่งเนาะ
แซ่บป่ะ
แม่น
บ่เค็มมันคักอ่ะ
เราจำ
กระเทย
อือฮะ
กระเทยตำจะเค็ม
เนี่ยเอ็มเนี่ยเอ็มฮะ
มันแบบจัดจ้านพุ่นนะกระเทยมัน
มันแซ่บ
มันแซ่บถึงใจอะนะ
ไอ้ฟาร์มตังมักตำต้นอยู่แล้วไอ้ฟาร์มมักตังดุนเลย
อืม
กันหันได้ไปเราหันได้มีเมน
เฮาก็บ่เคยสั่งตำตอดมีอยู่บ่บ่ได้สั่ง
ไปเราหันได้มีเมนูนั้นไอ้ฟาร์มสั่งมา
เพื่อทำบิดหรือไอก็ได้กินนะก็
อืม
ตำต้นเนาะ
เขาเอาซีนงัวมาตำ
เอาอยู่บ้านเราไปก็ได้บ่ไกลปานใดเด้อเนาะหาตัวนั้นก็ได้
อืมบ่ไกล
คนโตสนใจเหรอ่ะ
เอาตั้งแต่ว่า
เข้าไปหน่อยเดียว
เสียใจเออเสียใจค่ะ เสียดายน้อยหนึงมันควรยับลงไปบนขั้วหันอีกน้อยหนึงนี่โคตรคักเลยแหละวิวนั่งอยู่เทิงหันเลี้ยวไปใส่ขั้วสินะ
แม่
ได้ฟีลเนาะ
ระยะไทยสัญญาเราไปนี่ก็มออีกอยู่ตัวเมืองสัญญาเราไปนะเข้าไปนะ
คนจ้อยสองคนไปแล้วพี่น้องทีมคนตุ้ยสองคนไว้ ยังกินอยู่ <laughs> นี่กินให้หมดเด้อคนละถ้วยอ่ะ
คนตุยว่างามไหน
อืม
คนตุยบ้าน
บ่ผิด
คนตุ้ยว้างาม
อืม
ทีมให้ทีมทีมให้คนตุ้ยสองคนเฝ้าพาเข้า
พากันได้นะ
คนจ้อยสองคนหนีป้าล่ะ
มันนำเต็มนะ
อืม มันนานเต็มเนาะ
นั่นเป็น
นั่นเต็มเลย
พ่อเขาใหญ่
แซ่บแกงใส่อันกระดูกหมูมันสิมันมันหมูเด้ กินตอดหมูเข้าไปนำแล้วมันแซ่บแกงหน่อไม้น่ะ ถ้าบ่มีหมูก็คือว่าบ่คักได้แกงหน่อไม้บ่ใส่หมูแล้วเอาหยังมา
กบเราเออเครียด เราไปใจเครียดมา
นี่เลยนี่เลย
นี่รถพ่อน้องมั่นบะ
น่าจะ
แม่นเหรอห้องอู้เหรอ <laughs> มากินข้าวเด้อบอกแล้วมากินข้าวพ่อน้องมั่นมา